สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการใหม่ของช่อง Mikihome นะคะ นั่นก็คือรายการลุยสวนค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ของรายการลุยสวนนะคะ จะเป็นการพาทุกคนนะคะ ไปบุกตะลุยสวนต้นไม้ต่างๆนะคะ ที่แต่ละที่เนี่ยเขาได้รังสรรค์ความสวยงามเอาไว้นะคะ ไปเพลิดเพลินกับธรรมชาติไปพร้อม ๆ กันนะคะ รายการลุยสวนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ airorchid ค่ะ อันนี้คือหวายสเปซนะคะ นี่นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนนะมาชม บรรยากาศนะคะในสวนแอร์ออร์คิดนะ เดี๋ยวจะขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ ถึงคอนเซปต์ของ airorchid นะคะ
ครับ ครับเราเป็นสวนกล้วยไม้ขายส่งครับ ก็เป็นสวนขายส่งมานานตั้งแต่รุ่น ตายายคุณพ่อคุณแม่นะฮะก็ค้าขายกับพ่อค้าแม่ค้าเราก็อยากทำอะไรที่ได้ประชาสัมพันธ์ได้ มีโอกาสได้พี่ๆเนี่ยเข้ามาเที่ยวที่ airorchid นะครับเราก็เลยเปิดหน้าร้านเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้เราก็ทำอะไรที่มันง่ายๆให้คนที่มาแล้วอยากจะมาอีกนะฮะง่ายที่สุดก็คือต้องขายของไม่แพงแล้วก็มีของสวยของดีให้เลือกเยอะๆนะครับเราก็ทำที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ตรงนี้ให้ตอบโจทย์นะฮะราคาเป็นราคาส่งแบบที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาซื้อไปขายเลยทุกคนที่เข้ามานะครับจะซื้อแค่ไม่กี่ต้น3ต้น5ต้น10ต้นเนี่ยก็ได้ราคาส่งแบบที่พ่อค้าซื้อเป็นร้อยเป็นพันต้นนะฮะแล้วเราก็อยากให้มาแล้วสนุกมาแล้ว relax นะฮะแล้วก็จัดสถานที่แล้วก็หากล้วยไม้หา packaging มีดอกไม้ต้นไม้อื่นตามสมัยนิยมนะฮะเรียกว่ามาที่เนี่ยก็มีครบมีให้เลือกสนุกสนุกนะฮะเรียกว่า ทำกันเป็น one stop เป็นสถานที่ง่ายๆมาแล้วอยากให้มาอีกนะครับแล้วก็ไม่ไกลกรุงเทพนะฮะอยู่กับใกล้ๆมหิดลศาลายานะครับก็ขออนุญาตนะฮะ แชร์ตรงนี้ถ้าเกิดผ่านมาทางนครปฐมก็อยากชวนมาเที่ยวครับนะฮะก็เป็นสถานที่ที่เหมาะกับ Family แล้วก็ทุกวัยนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่เอก
ขอบคุณครับ
โซนนี้นะคะจะเป็นโซนบริเวณห้องปลอดเชื้อนะคะ ก็คือเขาจะมีการเก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ต้นกล้วยไม้ที่แบบเยอะแยะมากๆนะคะ ซึ่งเรานะคะก็ได้รับความกรุณาของทางสวนนะคะ ให้เข้าไปเยี่ยมชมด้านในกันนะคะ ในนี้นะคะก็จะเป็นลูกๆของกล้วยไม้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบเบบีที่อยู่ในขวดนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะ นี่เต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งในขวดเนี่ยก็จะมีอีกหลายสิบต้นเลยนะคะ เขาก็จะมีการขยายพันธุ์นะคะ แล้วก็เก็บเอาไว้ในห้องนี้นะคะ ในห้องนี้เนี่ยก็จะมีอากาศที่แบบเย็นๆนิดนึงนะคะ มีการควบคุมอุณหภูมิเนาะแล้วก็ปลอดเชื้อด้วย
อันเนี้ยเหมือนคือกล้วยไม้เนี่ย ในช่วง6เดือนแรกเนี่ยจะอยู่ในอาหารเหลว นะฮะก็คืออยู่ในน้ำแต่เป็นน้ำที่เราผสมอาหารให้เรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พอผ่านสัก6เดือนเนี่ยก็จะได้เซลล์เริ่มต้นเยอะที่เราทยอยแบ่งมาในช่วง6เดือนแรกเนี่ยแล้วเราก็ย้ายมาเพาะในขวดอาหารวุ้นครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยอยู่ในวุ้นนะฮะต่อไปเขาก็จะมีการแตกตัวก็จะโตเต็มหน้าวุ้นเลยนะฮะไอเดียก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ
เป็นมีเดีย
ต่อไปใช่เหมือนกับไม้ใบเหมือนกับกล้าพันธุ์อื่นๆนะฮะ แต่ว่าสังเกตว่าขวดกล้วยไม้อาจจะยาว อาจจะใหญ่กว่าอาจจะแบบเป็นขวดที่ใช้พื้นที่เพาะเยอะกว่า นะฮะเพราะไม้ใบบางทีก็จะใช้ฟลาสที่เป็นขวดกลมตั้งอย่างนี้เนาะเนี่ยพวกเนี้ย
ค่ะ
คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันแล้วก็ ที่สำคัญของผมเนี่ยเรามีการ ผสมพัฒนาพันธุ์เนี่ยเยอะมากคือ เพราะว่าอันนั้นคือจุดอยู่รอดในการทำธุรกิจนะกล้วยไม้เนี่ยสวนกล้วยไม้ในเมืองไทยมีมาก
ค่ะ
แต่ว่าจุดขายคือเราจะต้องทำหน้าตาใหม่ๆสีใหม่ๆอัปเดตนะเรามีการผสมให้เกิดการตั้งท้องแบบกล้วยไม้แต่งงานกันเกิดการตั้งท้องต่อไปแล้วก็มาเพาะเลี้ยงให้เห็นรุ่นลูกเขา
อืม ค่ะ
เราก็จะไปคัดซูเปอร์สตาร์หล่อๆสวยๆซุปตาแล้วก็มาโคลนนิ่งนะฮะเราก็จะคราวนี้ก็จะได้แบบพระเอกหลายๆเยอะแยะเลย
ค่ะ อืม
เป็นเนี่ยคือจุดขายเพราะนั้นลูกค้าที่ต้องการสายพันธุ์ใหม่ของกล้วยไม้เนี่ยในโลกเนี้ย เมืองไทยเนี่ยเป็นแหล่งไม่ใช่ว่าที่เราที่เดียวนะ มีแบบเราเนี่ยหลายที่เมืองไทยเป็นแหล่งที่เพราะว่าเราใช้เวลาในการเพาะในห้องแลบ2ปี
ค่ะ
ถ้าเป็นการผลิตในต่างประเทศเนี่ย2ปีเนี่ยโอ้โหต้นทุนแพงมาก
อืม
นะฮะแล้วก็ การพัฒนาพันธุ์หรืออะไรหลายอย่างเนี่ยคนไทยเนี่ยเรียกว่าทำกล้วยไม้มาเนี่ย60ปีละ
ค่ะ
โอ้โหด้วยประสบการณ์ด้วยเพราะฉะนั้นเรียกว่าเก๋าคนไทยเนี่ยเก๋าเกษตรกรพี่น้องชาวสวนกล้วยไม้ไทยนักพัฒนากล้วยไม้ไทยเนี่ยเรียกว่า
เท่าอายุคนแบบเยอะ ค่ะ
ถือว่า มีความถนัดเชี่ยวชาญจริงๆ ตรงนี้เป็นมุม R&D นะฮะ นี่คือกล้วยไม้แต่ละสัปดาห์ที่เราเนี่ยสกรีนพระเอกนางเอกมานี่สกรีนแล้ว
อืม ค่ะ
นะฮะเรียกว่าจะมีหน้าตาใหม่ๆที่เรามีการผสมล่วงหน้าเมื่อ4 ปีก่อนนะฮะใช้เวลา2 ปีในแลบ2 ปี ในฟาร์มแล้วเขาก็ออกดอกนี่คือลูกๆที่ผ่านการผสมมาแล้วเราก็เนี่ยพี่น้องกันแล้วเราก็ไปคัดมาเนี่ยสวยๆคัดมาแล้วเดี๋ยวอันนี้จะไว้จะมา
อืม
test ก่อน
อันนี้แปลกมาก
นะฮะพวกนี้แต่ละต้นมี character เปรียบแล้วเหมือนกับ
ค่ะ
มี character นะฮะมีความโดดเด่นในตัว นะฮะเนี่ยพวกนี้แล้วเดี๋ยวพื้นฐานคือ จะจับ มาโคลนนิ่งเลยก็ได้ถาเขาแปลกนะฮะแต่เราอ่ะจะไม่ได้รีบขนาดนั้นเพราะว่าบางทีแปลกแต่เขาไม่สามารถที่จะปรับตัวกับหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวเพราะไม้พวกนี้
อื้ มค่ะ ค่ะ
ปลายทางเนี่ยเป็น ต้องส่งออกด้วยเพราะนั้นบางทีไปต่างประเทศเนี่ยเราต้องมีการ test ก่อนเราได้หน้าตาสวย น่ารัก ถูกใจแล้วแต่เดี๋ยวเราจะ test ไว้สักระยะหนึ่งอาจจะปีกว่าเพื่อดูว่า
ค่ะ
ผ่านไปแต่ละฤดูกาลเขามีความปกติมีความปรับตัวได้นะฮะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนจักรยานนะคะที่สามารถมายืมตรงนี้ได้นะคะเพื่อมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่แวะมานะอยากจะแบบมาปั่นจักรยานแบบเรานะคะข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีให้จักรยานมากมายเลยให้เราเนี่ยได้เลือกนะคะทุกคนก็ไปยืมจากข้างหน้าแล้วก็ปั่นมาในนี้ได้เลย เป็นบริเวณของเหล่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กล้วยไม้นะคะก็มีหลากหลายชนิดหลากหลายพันธุ์ หลากหลายสีนะคะเต็มไปหมดเลยทุกคนสามารถปั่นจักรยานเข้ามาจอดนะคะแล้วก็มาเดินชมบริเวณนี้ได้นะคะ บริเวณนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งโซนของจุดไฮไลท์ในการมาเที่ยวบริเวณสวนแอร์ออร์คิดตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะปั่นจักรยานนะเข้ามาด้านหน้านะคะตรงนี้เนี่ยจะอยู่ช่วงกลางๆนะคะจะเป็นโซนของสบายนางนะคะทุกคนเฟิร์นสบายนางที่ยาวลงมาและสวยมากๆนะคะแล้วก็สามารถมาถ่ายรูปได้นะคะแล้วก็เดินเข้ามาด้านในค่ะ ด้านในนี้นะคะเขาก็จะมีจุดให้เราเนี่ยไปนั่งพักด้วยเป็นแบบเก้าอี้ม้าหินนะคะทุกคนก็สามารถนั่งชมบรรยากาศได้นะคะ และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศบริเวณทุ่งนานะคะสิ่งที่เราสัมผัสได้จากบริเวณนี้นะคะทุกคนก็คืออากาศดีมากนะคะแล้วก็ที่สวนแอร์ออร์คิดนี้นะคะอยู่ใกล้กรุงเทพถ้าเกิดใครนะคะที่มีเวลาว่างนะคะลองแวะมาเที่ยวนะเราชอบมากๆเลยอ่ะคือแบบสดชื่นมาก
นี่คือสกุลหวายแต่เป็นหวายพรีเมียมที่เราจะคัดฟอร์มคัดสวยๆมาจะใส่กระเช้า
อืม
เนี่ย กระเช้าละ 700นะฮะอันเนี้ยถือว่าถูกมากเพราะว่าเราใส่ไปเกือบ20ต้นคัดไม้สวยนะฮะแล้วข้อดีของเขาเหล่านี้สวยทนเป็นเดือน
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ แล้วแพคเกจจิ้งรุ่นนี้ มันค่อนข้างจะโปร่งโล่งสบายน้ำไม่ขังเพราะนั้น
อื ม
ต่อไปเนี่ยเลี้ยงต่อได้ยาวๆไม่เน่า
ค่ะ
แต่บางครั้งที่เราจัดกล้วยไม้ใส่กระถางปิดกระถางดินเผากระถางเซรามิกเนี่ย ต้องระวังเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยจะแห้งยากเราก็มีจัดขายนะแต่เราจะต้องบอกลูกค้าว่าพี่ต้องลดน้ำน้อยๆนะเรียกว่าลดแค่อาทิตย์ละครั้งลดน้อยๆไม่งั้นความชื้นสูงก็เน่าตายนะแต่พวกนี้สามารถอยู่ได้ยาวๆแต่ว่ารุ่นนี้กระเช้าไม้สัก8นิ้วแขวนลวดอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้เอาไปแขวนนี่ชุดละ140ชุดละ100กว่าบาท อันนี้อยู่เป็น10ปีนะ
ค่ะ
กระเช้าก็ไม่พังกล้วยไม้ต่อไปก็แตกเหล่าแตกกอ ออกดอกไปได้เรื่อยนะฮะไปแขวนก็ได้ไปตั้งก็ได้ พวกนี้สีขาวเนี่ยสังเกต โรงแรมสนามบินเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้สีขาวเพราะว่า ด้วย nature ของสายพันธุ์นี้จะทนที่สุดจะทนกว่าเฉดชมพูเฉดเหลืองเฉดอื่นๆสีขาวเนี่ยเลือดของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า V3 เป็นมาจากไต้หวันนะฮะเป็นอะไรที่ บางสถานที่เนี่ยเขาสามารถสวยทนแบบ2เดือนแต่ถ้าอยู่ในต่างประเทศเนี่ยเขาสวยเป็น3เดือนเลยนะแต่อากาศบ้านเราเนี่ยบางทีมันอาจจะเปิดแอร์บ้างไม่เปิดบ้างอากาศแปรปรวนเนี่ยก็ตีว่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณเดือนกว่านะฮะแต่เนี่ย เราจะถนัดสีนี้นะฮะสีอื่น ก็พอมีบ้างแต่ผมจะทำตลาดสีขาวเป็นหลักเลยนะฮะ
เรานะคะได้ทำการไปยืมรถเข็นมาแล้วค่ะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะไปช้อปปิ้งกัน ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีแบ่งโซนกันนะคะ อย่างโซนนี้เนี่ยจะเป็นของกลุ่มฟาแลนนะคะ ก็จะมีแบบสีขาวนะสวยมากๆ แล้วก็มีแบบสีอื่นๆด้วยนะคะ ส่วนในด้านฝั่งนั้นนะคะ ก็เป็นกล้วยไม้เหมือนกัน ก็จะเป็นตระกูลหวายนะคะ เขาก็จะมีการแบบจัดกระเช้าด้วยนะคะ ก็แบบเอาไปมอบเป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ย คือเหมาะมาก อันนี้คือเวนด้านะคะ สวยเนาะ อันนี้คือต้น ออนซิเดียมนะคะ ต้นละ25 บาทอ่ะ คือสีมันแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะ เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ สว่างโดดเด่น ดูดิ นะอันนี้เป็นกระถางไม้สักนะคะ140 บาทไอ้แขวนเก๋ๆ เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนี่ เป็นกล้วยไม้ตั้งโต๊ะ อุ้ยเราชอบสีมากเป็นความแบบชมพูอ่อนๆ นอกจากโซนกล้วยไม้ไม้ใบที่เราได้พาทุกคนไปชมแล้วนะคะ ก็ยังมีแบบโซนกระบองเพชรด้วยนะ นี่ตรงนี้เลย